ยักษ์
ใหญ่แฮง
โอ้ เริ่มแล้ว
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพท มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆ มายั่วพี่น้องอีกแล้วจ้า ตำซั่วหมึกยักษ์เนาะจ้า หมึกย่างเด้อพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ จังซี่เลยจ้า
ค่ะพี่น้องค่ะ
สองตัว อันนี้หั่น อันนี้บ่หั่นเนาะพี่น้อง ใส่อีปูดองมาพร้อม ผู้ใดสนใจก็ทักได้เด้อจ้า
ทักได้นะคะ ช่องกินกับแพทจ้ะ ปูนาดอง
แซ่บ
แซ่บแซ่บนัว
แซ่บๆ นำกันจ้า โอ้ย เต็มถาดเลยเด้อพี่น้อง
ซดน้ำก่อนพี่น้องค่ะ
ตำใส่อันผักกาดจอง
หมึกไข่จ้ะ ชิ้นใหญ่ๆ แซ่บจ้ะพี่น้องค่ะ กินกับผักคุณตู <laughs> หรือใบแมงลักค่ะ
เต็มปากแฮง
ปูนาดอง มีแต่มันเต็มท้องค่ะพี่น้องค่ะ
หอมหอม
หอม ยั่ว ขาดไม่ได้คือเธอ สุดยอดพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บ
ดูดจุบๆ เลย
แซ่บแต่ไข่หมึกมา เตรียมกันมาละ
ปลาหมึกนี่ก็ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง ส่งถึงที่ด้วย ผู้ใดอยู่แถวบัวขาวก็สั่งได้เด้อจ้ะ ส่งถึงที่ ผู้ใดอยากกิน ตัวบักใหญ่
ตัวใหญ่ไข่หลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ
ไข่เต็มท้อง
ชิ้นใหญ่ๆ ตรงนี้ค่ะ ที่เด็ดมื้อนี้พี่น้อง หมึกยักษ์
ใหญ่แฮง
โอ้ เริ่มแล้ว เข้าปากเลย เซยมาแบบ นุ่ม เส้นเหนียวหนึบหนับจ้ะ ป๊าดโธ่ พี่น้องคะ บ่ได้กินคำใหญ่เด้อจ้ะ มันกอดกัน เส้นขนมจีนค่ะ ใบแมงลัก หรือผักนางตู่ มาค่ะพี่น้องค่ะ
แซ่บ
คำใหญ่สะใจค่ะ ไข่หมึกเยอะๆ จ้ะ
ปูนี่บ่เค็มเด้อพี่น้อง ของเฮานี่เป็นสูตรหวาน หวานเค็มนิดๆ
แม่นวลกิน
บ่แม่นเค็มเลย มีปัญหาเค็มได้ แต่เสียหายส่งให้กินใหม่ค่ะ
แซ่บแฮงจ้ะพี่น้องค่ะ มักแฮง มันหอม หอมกลิ่นปูนาดองมากเลยค่ะ หอมกลิ่นดองน้องแพท ผักแพว ผักแพวค่ะพี่น้องคะ หอมๆ ยั่วใจ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำน้องแพท นำแม่นวลจ้ะ
ทานยังไง
พี่น้องทางไกล ทางต่างประเทศ ทางไกล ทางไกล ฝั่งไทย ฝั่งลาว ว่าเบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านเด้พะนะ เบิ่งแม่นวลกับน้องแพทแล้วคิดฮอดบ้านเด้ แม่นวลเอ้ยพะนะ
แซ่บ
กลับบ้านสิได้ไปเฮ็ดกินคือแม่นวลแล้วว่าซั่น
ว่าน้ำยากบย่างแซ่บๆ เด้อพี่น้อง
น้ำยากบย่าง พี่น้องเห็นแล้วคิดฮอดบ้านหลายคนเลยจ้ะ
ทำง่ายอร่อย
ก็สิมันว่าเฮ็ด น้องแพทว่าจะเฮ็ดน้ำยาอีหยังคือแล้วไว้ค่ะ น้ำยาบ่รู้ซื่อ พอจะบอกเพิ่นซิม น้องแพทซิม ป๊าด ยายคือแซ่บแท้พะนะ
แซ่บครับ
เบิ้ลจานหนึ่ง จานสอง จานสาม ป๊าด เฮ็ดให้กินอีกในเด้อ น้องแพทว่า
นี่มากินกับปุ้น
น้ำยามั่วจ้ะ มันปู เข้าปากแซ่บแฮง ทำพวกน้ำยา ทำพวกตำๆ ไม่มีสูตรตายตัวจ้ะ มักหยัง เอามันลงไป ถ้าเราชอบคือมันแซ่บ ขอแต่เราชอบจ้ะ
หลายอันหลายแนว
จักหน่อยก็เข้าหน้าหนาวเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ จักหน่อยก็หนาว หนาวแล้ว
เดือนใด บ่เดือนหน้า เดือนฮื้อ
ปกติตั้งแต่เฮาเป็นเด็กน้อย เป็นสาวส่ำน้อยกับเดือนหน้าเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ความหนาวมันออกไปเรื่อยๆ ซาไปเรื่อยๆ จ้ะ
เดี๋ยวนี้หนาวก็หนาวคราวเดียว
เดือน 9 เดือน 10 เดือน 11 ก็สิเป็นเดือน 12 แล้วก็ปีใหม่เนาะ ความหนาว
กุมภาก็ยังหนาว เอาแน่เอานอนกับอากาศไม่ได้
หนาวซาลง ซาลง หน่อยลง หน่อยลง จักหน่อยก็สิมีแต่ฮ้อนกับฝนเนาะ เอา เอาบ่กัดนะ
ไปเลย
เยี่ยมละ ลวกผักกาดจองก็มีนะจ๊ะพี่น้องค่ะ ผักเต็มเลย ไข่หมึกจ้ะพี่น้องค่ะ
ไข่เต็มท้อง เพิ่นเอามาโตบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่
หมึกยักษ์ หมึกยักษ์ก็ว่าได้
กินมูมาม กินบ่สุภาพ แม่นวลกับน้องแพทต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า เดี๋ยวดิ ไข่ทะลัก น้องแพท ไข่ทะลัก
จกไข่
ตัวใหญ่แฮง ไข่ทะลักอยู่เนี่ย เห็นไหมคะพี่น้องคะ โอ้ยเนาะ
สุดยอด
ไผอยู่แถวบัวขาวก็สั่งได้เด้อจ้ะ ตัวใหญ่แฮง
ส่งถึงที่ 10 นาทีได้กิน ไวแฮง เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะจ้า ถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ